คาถาผูกใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธังร่วมจิต พระธัมมังร่วมใจ พระสังฆังหลงไหล ร่วมใจพระพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 พระพุทธังร่วมจิต พระธัมมังร่วมใจ พระสังฆังหลงไหล ร่วมใจพระพุทโธ นะโมพุทธายะ